กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คน ก็ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องก็คือตอนนี้เนาะทางบ่าวแสนก็อยู่คลินิกเนาะ ก็มื้อนี้ทางบ่าวแสนก็ได้พาทพ่อเนาะของบ่าวแสนนี้มาหาหมอไปหน่อยมากวดเนาะมากวดข้อแขนเพิ่นที่ว่าเพิ่นอ่าเจ็บข้อแขนอ่าหลายมื้อหลายวันนั่นแหละพ่อน้องเนาะเพิ่นก็ยังบ่เซาหั้นนะเนาะก็มื้อนี้ทางบ่าวแสนก็ อ่ามีโอกาสเนาะได้พาตาพ่อมา หาหมอพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือมากวดเบิ่งหั้นแหละเนาะว่าเราเป็นหยังกันแน่หั้นนะ ก็เพิ่นก็เจ็บมาหลายมื้อหลายวันนั่นแหละแต่ว่าทางบ่แสนก็ยังบ่ได้พาเพิ่นมากวดเนาะ ก็มื้อนี้ก็อ่าเพิ่นยังบ่เซาก็ได้พา ทางตาพ่อนี่มากวดเบิ่งว่าเป็นหยังกันแน่เนาะเพราะว่าเพิ่นก็เจ็บมาหลายมื้อหลายวันแล้วก็หากินหื้อกินยาก็ยังบ่เซาหั้นนะพ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่รู้ว่าอ่าเป็นหยังกันแน่เนาะ ก็คือตอนนี้ทางบ่แสนก็อ่ากำลังรอท่าตาพ่อเพิ่นเนาะเพิ่นก็กำลังรอตอนนี้อะตาพ่อเพิ่นอ่ากำลังรอคิวหรือว่าต่อคิวท่าเข้ากวดพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ ท่าเบิ่งนำกันเนาะว่าทางตาพ่อเพิ่นสิเป็นหยังกันแน่เนาะหลังจากที่กวดออกมาแล้วเนาะก็คือตอนนี้ทางตาพ่อเพิ่นก็ยัง อ่าบ่ทันได้กินข้าวว่าซั่นเพราะว่า อ่าตามที่เนาะหลายๆท่านที่ว่าเคยเว้ามาเนาะแบบว่าอ่าถ้าว่าเราสิมาโรงหมอนี่เพิ่นแบบว่าบ่ให้พากินข้าวว่าซั่นเนาะเวลาเรากวดเราหยังน่ะสิได้รู้จักว่าผลกวดออกมาที่ชัดเจนว่าซั่นซะเนาะ ก็มื้อนี้ก็อ่าจั่งใดก็ ถ้าเบิ่งนำกันพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะว่าทางตาพ่อเพิ่นสิเป็นหยังกันแน่เนาะทางบ่แสนก็ อ่าอยากรู้คือกันเนาะเพราะว่าสาเหตุที่ทางตาพ่อเพิ่น อ่าปวดข้อปวดแขนนี่เนาะเป็นเกิดจากอิหยังหั้นนะเพราะว่า อ่าเพิ่นก็เจ็บมาหลายมื้อแล้วเนาะแต่ว่าทางบ่ได้พาทางตาพ่อเพิ่นมาพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โอเคจั่งใดก็ อ่าถ้าถามตาพ่อเพิ่นเนาะหลังจากเพิ่นออกมาจาก อ่าห้องกวดพ่อพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นหยังกันแน่เนาะแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็อ่าสิเบิดเท่าใดเนาะ
มันแดดแม่นเลยบ่
แล่นลงแล้วนี่นะผมเลย
บ่พบบ่บ่พบบ่พบมันเด้อ เจ็บบ่
เจ็บ
โดยเนาะก็เมื่อกี้นี้ทางท่านหมอเพิ่นก็มาฉีดยาให้อ่าตรงที่ข้อแขนได้เนาะเมื่อกี้นี้เนาะพ่อ
อืมแม่นของอะไรมันเจ็บ
อืมเจ็บแรงบ่บ่
มันยกมือบ่ได้เลยมันมันงอมันมันเจ็บ
อืมเจ็บแรงบ่
เจ็บแฮง
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิฉีดยาใส่หม้องข้อมือหม้องหม้องเจ็บโลดเนาะ
หม่องตัวมันบวมมันเจ็บนะ
เออจนบวมบ่น้อยเนาะนี่เมื่อกี้นี้เพิ่นก็ได้ฉีดไปอ่าตรงขาขาบ่เอิ้นครับ
เออ
ขาโซมเนาะ
สะโพก
สะโพกเนาะเข็มหนึ่งแล้วก็ฉีดใส่ตัวนี้เข็มหนึ่งบ่น้อยอ่าทางท่านหมอเพิ่นว่าจั่งใดล่ะพ่อ
เพิ่นว่าเป็นข้ออักเสบข้ออักเสบมันนี่เพิ่นบ่ให้กินสัตว์ป่า
ข้ออัก อ๋อ
ไก่ก็บ่ให้กินแกงไม้ก็บ่ให้กินกินมันพิษสัตว์ป่าทุกประเภทนั่นถ้ากินเข้าไปมันพิษคอนี่
โอ้
แล้วก็งูก็ฮอกกระแตกินบ่ได้
เป็นพวกสัตว์ป่าเนี่ยกินบ่ได้เลย
สัตว์ป่านี่กินบ่ได้นะสัตว์ปีก
โอ้เป็นพวกเป็นซี้นงัวอิหยังนี่ครับ
ชิ้นงัวบ่
ยากินเด้อ
อ๋อโดยเนาะ
ฮะ
ยากินค่ะปลุกได้
อ๋อเป็นรอยเห็นได้
จะไหนก็ตามตัวนี้มันทาทามือเนาะ
อ๋อ อ๋อแต่มียายาทาพร้อมบ่
โดย แมนหนึ่งเม็ดเช้าเที่ยงแลง
อืม
เช้าเที่ยงแลงเช้าเที่ยงแลงเช้าเที่ยงแลงหนึ่งเม็ดแลงเช้าแลงหนึ่งเม็ดเช้าทุกยาแม่นหลังอาหารกินข้าวแล้วสิบห้านาทีแล้วกินยา
โดย โดย โดย
แล้วค่ะ
พอกินใส่กันบ่นี่นะ
แม่นตัวใดมีเช้ากินใส่กันมีเที่ยงกินใส่กันมีแลงก็กินใส่กัน
โดยโดย
แล้วขอบใจ
<laughs> โดยเข้าใจหลายๆเนาะก็เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คืออันเพิ่นเอายามาให้เนาะแผงยามาพร้อมเอ่อเดี๋ยวว่าแสนสิเบิ่งพร้อมเนาะว่าวิธีแต่ว่าก็ในในในแผงยานี่เพิ่นสิเขียนไว้อ่าบอกวิธีกินอยู่เนาะนี่อืมบ่รู้ว่าเพิ่นจัดให้จักชุดแต่ก็มีแบบทาพร้อมเนาะ
เจ็บแท้มันขับรถได้บ่
ก็เบิ่งก่อนหั้นนะบางเทื่ออาจจะเจ็บตอนที่ว่าฉีดยาใส่ซื่อๆนะแล้วก็มียาทาพร้อมอืมหรือว่าออกไปนั่งอยู่นอกก่อนบ่
อืมเอานอกๆเลย
เอานั่งอยู่นอกเนาะเพราะว่าเผื่อว่ามีหลายท่านเพิ่นอาจจะมาฉีดยาให้นี่นะ
อืม อ่า
เป็นคลินิกเนาะพ่อเนาะที่เข้ามามื้อนี้ก็
เล็ก
โดยก็ไปออกไปข้างนอกก่อนเนาะ
อืม
โอเคเนาะเพราะว่าอันนี้เราก็ออกมาข้างนอกก่อนเนาะเพราะว่าหม้องนั้นน่ะอ่าเป็นหม้องอันเพิ่นโต๊ะอ่าเพิ่นฉีดยาเนาะมาถามเบิ่งอ่าอาการของอ่าตาพ่อเพิ่นก่อนนะว่าอ่าทางท่านหมอเพิ่นอ่าแนะนำแบบใดหั้นนะ
เอ่อบีก็จากบีบีจากตรง
อ๋อมีตรงอีก
บีก็จากตรงฮะแต่ว่าตรงก็ตรงซื่อๆฮะบ่ได้บ่ได้ผิดปกติหยัง
อ๋อ
วันนี้มักลังก็บ่อยากดีปานใด
ออกกำลังบ่อยากดี
เจ้าทำงานหนักโพดเพิ่นว่า เฮ็ดงานหนัก
อ๋อหมากฝรั่งนี่อาจสิเพราะว่าทางก็เคยเป็นมาแล้วแม่นบ่แต่ก่อนก็เคยเคยได้ยินว่าเจ็บเจ็บอ่าเจ็บขาหลังอยู่แม่นบ่
บ่นั่นมันก็เป็นนั่นแบบมันปวดก่อนนั้นมันเป็นลักษณะแบบว่าโรคทับเส้นซื่อๆปวดเมื่อกี้บัดนี้เพิ่นว่าหมากฝรั่งก็บ่อยากดีปานใดหั้นแต่ว่าบีนี่บีบีมันใหญ่ซื่อบีหั้นแต่ว่าบ่ได้อักเสบอิหยังและจะให้เจ้าหยุดพักผ่อนบ่ให้เฮ็ดเวียกหนัก
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อืมมันเกี่ยวกับเส้นกับมันมันนำข้อนี่แหละสัตว์สัตว์ป่านั่นทุกประเภทเพิ่นบ่ให้กิน
โอ
นับแต่ห้นูนกฮอกกระแตเห็นอ้มห่านอิหยังนะเพราะว่าบ่ได้ถามแต่เพิ่นว่างัวนี่บ่ได้ถามเพิ่นนั่นน่ะ
เนาะก็ว่าคำว่าคาร่ำแบบนี้ก็
เออแต่ว่าไก่นี่ได้กินได้หั้นแต่ว่าบ่ให้กินเรื่อยเพิ่นว่า
โอ้
อ้าวบัดไก่มันคือว่ากินได้ว่ะ
<laughs>
เนาะกินกินอยู่กินได้แต่บ่ให้กินเรื่อย
ไก่แต่เก่าแต่เก่าแฮ่งพิษเด้อแต่เก่าเนาะ
แล้วบ่ให้กินดิบอีกหน่อไม้นี่อยากห้ามบ่ให้กินบ่อยากให้กินปีนี้หน่อไม้น่ะเพราะอาหารหลักหน่อไม้เนาะ
อืม อื ม ซ้ำมานำมาช่วงนี้ลำนากินแต่หน่อไม้เนาะ
เออ หน่อไม้บัดไหนอาหารหลักซ้ำบัดนี้บ่ได้กินหน่อไม้สิกินหยัง
โอ้ก็
เพิ่นให้กินแต่ปลาเพิ่นให้กินปลาตัวมีเกล็ดปลาก็
อ๋อ ปลานิลปลาหยังกินได้เนาะ
ปลา ปลาปลาปลาสิสิมีเกล็ดนั่นกินได้
อ๋อ
คันปลาแบบบ่มีเกล็ดปลาดุกปลาบ่แบบมันบ่มีเกล็ดนั่นมันกินเข้าไปมันสิผิดผิดข้ออีกเพิ่นว่า
อื ม
บอกนะปลาที่มีเกล็ดน่ะกินได้
โอ้ยังเจ็บอยู่บ่ตอนนี้เนาะ
เจ็บอยู่หามันมันมึนนะ
มึนบ่
เอาออกเนาะอันนี้เนาะ
อ๋อเพิ่นติดเลือดอ่าเพิ่นติดกันเลือดออกได้เหรอ
ติดแล้วมันมันเข่งเลย
เข่งบ่
อืม
เพิ่นโอ้กินนี่เลือดออกเนาะทางอ่าแพทย์เพิ่นก็เลย
อ๋อไปฉีดฉีดแต่มันบวมเนาะมันโดด
แบบว่าเพิ่นฉีดใส่แบบว่าหม้องมันเจ็บโลดอะนะมันจั่งสิได้เซาไวซี้นะ
อืม
เนาะเพราะว่ายาเข้าถึงเลยซี้นะ
อ๋อ
เลือดยังออกอยู่ติดไว้ก่อนบ่จั่งซี้น่ะมีนี่นี่เลือดออกบ่เนาะ
ทีนี้มันดูดเนาะ
ใช้อันว่าเอาออกมาอยู่ยาใช่บ่แล้วก็มียาพร้อมเนาะก็อาจสิมีเสียงรถแหน่พ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่า <laughs> อยู่ใกล้ริมทางเนาะอาเดี๋ยวสิไปแสนสิเบิ่ง
นี่
เบิ่งกวดก่อนเนาะ
เอาเอานี่ทานำแน่เนาะ
หือ
เอานี่ทานำแน่
ทาเลยบ่
นั่นว่ามันเย็นเด้ให้มันเย็น
อ๋อ นี่พ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้จะเป็นใบกวดเนาะ อ่าแต่ว่าอ่าทางบ่แสนก็เบิ่งบ่เป็นดอกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยว่าเป็นแบบใด <laughs> เออก็มีแต่เบิ่งอันอ่านตามหนังสือนี่เนาะตามหนังสือเพิ่นเขียนเมี้ยนนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็เดี๋ยวว่าซั่นสิอ่านเบิ่งเนาะว่ามีหยังแหน่ที่แบบอ่าปกติอะนะเพิ่นก็สิเขียนลงนี่เบิดเนาะ
อืมเบิ่งตามมันนั่นแหละเพิ่น
แม่นแม่นถ้าว่าอันใดที่แบบว่าบ่ปกติเพิ่นก็สิเขียนลงไว้นี่เบิดเนาะรายละเอียดอยู่นี่เบิดพ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้จะเป็นใบกวดเนาะอ๋อโดยโดยคลินิกมาคลินิกพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็อันนี้จะเป็นยาเนาะอ๋อยานี่จะเป็นยาแบบแบบนอนได้นี่
เพิ่นบอกนะ ท่านหมอมันเด้ เออมันยาระงับยา
<laughs> ยาระงับเอากินยาแล้วแบบนอนสนิทเลยเด้
นอนพักผ่อนนะ
แม่นแม่นเนาะแต่ว่าเพิ่นหักครึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็มีอ่าจักชุดเนาะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดป๊าดโธ่
อืมแบบนี้ก็
เจ็ดพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยานวดพอ
ถ้าพ่อก็อ่านเป็นอยู่แล้วว่าตามตามเขียนกินตามเพิ่นเขียนบอกได้บ่เด้อ
อืมได้อยู่อืมได้อยู่
เนาะกินกินตามเพิ่นอ่าเขียนบอกแนะนำตามนี่แหละเพราะว่าอ่าในในแผงยานี่เพิ่นสิเขียนอ่าวิธีกินเนาะอยู่ในนี้ลงนี้เบิดเลย
บอก มันเลยเนาะจังว่า
อันนี้จะอ่าวิธีกินยาอ่าหลังอาหารเนาะเพิ่นก็สิบอกตามนี้เลยก็สรุปแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยค่าใช้จ่ายมื้อนี้ก็อ่าตกอยู่ล้านหนึ่งพอดีเลยเนาะ
หนึ่งเม็ด อืมอืมล้านหนึ่งพอดี
ล้านหนึ่งพอดีเลย แม่นค่าใช้จ่ายมื้อนี้ก็อ่าสิอยู่ประมาณอ่าคันสิว่าแล้วก็สองสองพันนี่แหละพี่น้อง
สองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาทเนาะประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็ค่าใช้จ่ายมื้อนี้เนาะอ่าอ่าเบิดหลายเติบอยู่เด้พ่อพี่น้องเนาะสำหรับคนที่อ่าอยู่บ้านนอกบ้านนาเราค่าใช้จ่ายส่ำนี้ก็ถือว่าหลายพอสมควรอยู่เดะเนาะเพื่อสิหาเงินล้านได้แต่ละเทื่อ
โอ้เป็น ล้านเนาะมันเอามาใส่ได้มันขายหยัง
แม่นเพื่อสิหาเงินล้านได้อ่าก็เป็นเดือนพู้นเนาะพ่อ
เงินนำถุงมันมันสิมันสิฮอดล้านเนาะ
แม่นแม่น
ก็บ่มาโรงหมอก็บ่เห็นเงินล้านซ้ำลูกพามาก็
เดือนหนึ่งพอดีเลยเงินล้านหนึ่งเนาะ
อืม
ถือว่า
นี่
เบิดหลายเติบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
สิได้จังอยากว่า
ก็สรุปแล้วก็
มันเสียเงินแหน่
อ่าทางท่านหมอเพิ่นว่าอ่าเป็นเป็นอิหยังก็พ่อ
เป็นข้ออักเสบ
ข้ออักเสบเนาะ
เจ้าเฮ็ดเวียกหนัก
อ๋อข้ออักเสบอ่าเฮ็ดเวียกหนัก
และบัดนี้น่ะมักลังก็บ่อยากดี
หมากกะหลังบ่ดีเนาะ
กับอันบีก็ตึงแต่ว่าตึงตึงซื่อๆแต่บ่ได้อักเสบอันหยังถ้าว่าเราหยุดทำงานไปมันก็สิเรากินยานี่เข้าไปมันก็สิลดผ่อนนะ
แม่น อืม อ๋อโดยโดย
อืมเส้นเอ็นตัวนี้มันก็สิอาการมันก็สิลดลง
แม่นอยู่เนาะ
อันนี้เราเราเฮ็ดงานหนักเลย
ก็ เนาะตามที่ทางบ่แสนเคยมาอ่าท่านหมอนี่เพิ่นก็ตามที่เพิ่นປິ່นปัวเนาะก็ถือว่าดีอยู่เนาะตามที่เคยผ่านมาหั้นนะ
มาเทื่อหนึ่งแล้วปีกายนี่ก็มาเทื่อหนึ่งก็ดีเลยหั้นน่ะ
แม่นแม่น แต่ละปีนี่ก่อนสิลงนานี่ต้องมี แนวเจ็บพ่อพี่น้องเนาะ
เจ็บทุกปี
เจ็บทุกปีเนาะแต่ละปี ปีนี้ก็ดำนาบ่ทันได้แล้วซ้ำเนาะก็เจ็บก่อนเนาะ
มันทำงานหนักคนไถไร่ไถนาครอบว่าบ่มีผู้เพี้ยนมีผู้ไถช่วยนี่แหละ
แม่นแม่น
อืมเฮ็ดมันปกติปกติมันมีผู้เปลี่ยนไปหยังมันก็สิบ่เจ็บ
ก็ แม่นเนาะพ่อพี่น้องทางบ่แซงก็
ตามนี้ ลูกก็ไปหา
อ่าคือพ่อพี่น้องเคยอ่ารู้กันน่ะเนาะทางบ่แซงก็ออกมาเป็นสะพานบุญให้กับอ่าพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แหล้ว ท่านหมอเพิ่นให้หยุดเฮ็ดเวียกบัดนี้
อ๋อบ่ให้เฮ็ดเวียกเนาะ
อืมเพิ่นมันกำบ่ได้คำว่าสิกำก็ไปเฮ็ดเวียกก็ไปมันก็สิเคืองอีกคือเก่ามันเป็นผลสะท้อนกับเส้นเอ็นเราเนี่ยมันสิบ่หาเซาไวเพิ่นว่าหยุดยุติเลย
อืม อื ม เพิ่นให้อยู่เฮ็ดเวียกเนาะบัดนี้เนาะ
เอากินยาหมด
ก็ดำนาก็ใกล้สิแล้วแล้วแหละว่าประมาณดำอีกมื้ออื่นมื้อมื้ออื่นเนาะ
ใกล้สิแล้วแล้วยังยังนาเจ็ดแปดไร่นึงนะยังตะกร้ายัง
แล้วมื้ออื่นก็คือสิแล้วอยู่เนาะก็จ้างเอานำแน่เนาะ
ดำอีกสองสามมื้อ
ก็จ้างคนมาไถให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่แซงก็บ่ได้ไปไถให้ครับถ้าพ่อเพิ่นเนาะก็จ้างเอาโอเคซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ก็จะได้พากันอ่าไปกินข้าวก่อนเนาะเพราะว่าทางตาพ่อก็เพิ่นยังบ่ได้กินข้าวอะนะก็สรุปแล้วก็อ่าเราก็ได้รู้แล้วเนาะว่าทางตาพ่อเพิ่นเป็นหยังนะมื้อนี้ก็คือข้ออักเสบเนาะ
เป็นข้ออักเสบ
อืมเนาะโอเคซะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่แสงก็สิได้พาตาพ่อเพิ่นไปกินข้าวก่อนเนาะแล้วก็สิได้เดินทางกลับมื้อนี้ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือจั่งฝนสิตกนี่แหละมื้อนี้ก็แม่นๆเนาะก็ทางท่านหมอเพิ่นก็บอกว่าให้พักผ่อนหลายๆว่าซั่นเนาะโอเคซะเนาะก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้องทุก เอฟ ซี ทุกท่านเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่แซนไปเนาะก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ทางบ่แซนก็สิได้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง